เลขเด็ดวันที่ 1 กันยายน 66 แบมแบมตำส้มตำใส่ผงชูรสทั้งถ้วยแจกเลขเด็ดแบบนัวๆจากสากกระเบือที่ใช้ตำพร้อมเลขแบมแบมของขลังวันเกิดอายุที่มาชื่อคอนเสิร์ตเลขเด็ดวันที่ 1 กันยายน 66 เลขเด็ดงวดนี้ออกอะไรนักร้องหนุ่มแบมแบมหรือกันพิมุกภูวกุลหนึ่งในสมาชิกวง GOT7 จัดให้แล้วจ้าหลังล่าสุดเจ้าตัวเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อแถลงข่าวเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก 2023-2024 แบมแบม The 1ST World Tour Area 52 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 28 ตุลาคม 2566 ณ ธันเดอร์โดมสเตเดียม โดยจะเปิดให้จองบัตรในวันที่ 10 กันยายนนี้ ขณะเดียวกัน แบมแบม ก็ได้เดินสายไปโปรโมทคอนเสิร์ตตามรายการต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือรายการข่าวใส่ไข่ โดยเจ้าตัวได้โชว์ตำส้มตำและพูดคุยกับพิธีกรซึ่งช่วงหนึ่งของรายการรถเมล์พิธีกรถามว่าทำไมคอนเสิร์ตต้องเป็น Area 52 ซึ่งแบมแบมตอบว่ารู้จัก Area 51 ไหม ที่เป็นเขตลับของ UFO ผมชอบ UFO ชอบดูจักรวาลอยู่แล้วผมเลยเอาชื่อตรงนั้นมาปรับเป็น Area 52 พอดีผมเกิดวันที่ 2 พฤษภาคม ครับพอมาตีเป็นตัวเลขก็คือ 52 ครับก่อนเจอหนุ่มกรรชัยแซวฉายาแบมแบมของขลังซึ่งแบมแบมหัวเราะและตอบว่าบ่อยครับผมจริงๆไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือบังเอิญมันก็เป็นปริศนาอยู่ประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วผมก็เลยลองซื้อหวยดูแต่ไม่ถูกครับแต่แฟนคลับถูกเลขแบมแบมบ่อย ผมก็เลยอยากรู้ว่าเขาไปซื้อหวยอะไรกันมาด้านหนุ่มแซวต่อว่าที่ได้ยินมาเลข 52 ตอนนี้หมดแล้วเพราะเป็นเลขแอเรีย 52 จากนั้นแบมแบมให้เลข 28 และ 52 กับแฟนๆ และปิดท้ายด้วยการฝากคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองและนอกจากนี้ยังมีเลขเด็ด 35 จากสากกระเบือที่แบมแบมใช้ตำส้มตำอีกด้วย